สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามแนวทางลาวพัฒนา ผ่านทางช่องของล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะคะค่ะเมื่อนี้ก็วันอาทิตย์ เหมือนเดิมเนาะก็อีกจากหนึ่งคลิปยามเช้านะคะ ล็อกกิ๊กก็จะเอาแนวทางของ เลขมีที่มานะคะ ในคลิปนี้มีของเลขมีที่มา ของมาดามคำนวณ ของซองสุวรรณชอเฉดชัย แล้วก็ของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ กับตัวเลขแนวทาง ของทั้งหาเซียนเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณแนวทางจากหาเซียนเนาะค่ะที่ให้มาวางทางช่อง ต่อเนื่องและก็ต่องวดเนาะกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางดีๆเนาะค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมคือเก่าเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะ เลขทุกตัวเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยเนาะเลขมีเข้ามีหลุดถ้าไม่เข้าไม่ปัง ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะเอามาตามต่อค่ะแนวทางต่อวันจันทร์เนาะวันนี้วันอาทิตย์มื้ออื่นสองทุ่มครึ่ง เตรียมตัวลุ้นกันค่ะ ของเลขมีที่มานะคะคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาเข้าตัวรองเนาะสายวิ่งสายรูด เด่นที่ศูนย์กับแปดมาแต่แปดเนาะ ไปบ่ฮอด ให้แปดสี่กับแปดหก ออกห้าแปด ออกตัวกลาง <laughs> ออกตัวกลางเนาะตามไม่ค่ะของเลขมีที่มางวดที่แล้วหลุด ช่วงนี้ของเลขมีที่มาจะหลุดไปเนาะ หลุดไปสามงวดแล้วงวดนี้ต้องกลับคืนมาเนาะค่ะ ของเลขมีที่มาสายเด่นกลับคืนมา ตามต่อค่ะวันจันทร์ของเลขมีที่มาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่สี่ค่ะรองที่สองสองตัวให้ที่สองแปดสี่แปดสองศูนย์สี่ศูนย์ เน้นที่สี่แปดกับสี่ศูนย์ค่ะเบิ้ลที่สองสองกับสี่สี่ สามตัวให้ที่สองสี่แปดสองสี่ศูนย์แล้วก็สองสองสี่เน้นที่สองสี่แปดกับสองสี่ศูนย์ค่ะของเลขมีที่มากับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดเนาะ เด่นที่สี่สองตัวเน้นที่สี่แปดกับสี่ศูนย์ค่ะ มาตามต่อของมาดาม <coughs> ของมาดามคำนวณนะคะเข้าตัวรองคือกันเนาะสายเด่น สองตัวมาตัวให้เด่นศูนย์กับเก้า เข้าที่เด่นหาเข้าที่เก้าเนาะตัวรองจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะ ให้เจ็ดหก ให้เจ็ดหกออกหกเจ็ด ให้เจ็ดหกออกหกเก้า ออกหกเจ็ดว่าซั่นเว้าไป แอดก็ได้ลงหน้าลงหลัง เศร้าแน่ก็จะงงงงวยๆแน่ ตามต่อค่ะของละอ่า มาดามคำนวณ เนาะ ของมาดามคำนวณสายวิ่งรูดเด่นบนล่างต่องวดค่ะ เด่นที่สามรองที่สี่ สองตัวให้ที่สองอ่าสามเก้าสามศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์เน้นที่สามเก้ากับสามศูนย์ค่ะ เบิ้ลที่สามสามกับสี่สี่สามตัวให้ที่สี่สามเก้าสี่สามศูนย์แล้วก็สี่สามสามเน้นที่สี่สามเก้ากับสี่สามศูนย์ค่ะ ของมาดามคำนวณ เด่นที่สามสองตัวเน้นที่สามเก้ากับสามศูนย์ค่ะ ต่อที่ซองสุวรรณค่ะ อ่าซองสุวรรณงวดเมื่อคืนวันศุกร์เนาะ เข้าแต่ตัวเด่นเด่นที่เก้าไปบ่ฮอดเนาะค่ะเก้าห้าออกเก้าหก แล้วก็ให้แปดให้เจ็ดห้าออก ห้าแปดเนาะหลุดไปหนึ่งแต้มอย่างละแต้มอาสันมาทางบนทางล่างเนาะ ของซองสุวรรณ งวดที่แล้วก็เข้าที่หนึ่งห้า งวดวันศุกร์หลุดไปเนาะค่ะอ่าตามต่อวันจันทร์ค่ะ ตามต่อวันจันทร์สายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นสามค่ะ รองที่หนึ่ง สองตัวให้ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้า เน้นที่สามเจ็ดกับสามเก้าค่ะ เบิ้ลที่หนึ่งหนึ่งกับสามสาม สามตัวให้ที่หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งสามเน้นที่หนึ่งสามเจ็ดกับหนึ่งสามเก้าค่ะ แนวทางเลขสามตัว สองหางเนาะกับตัวเน้น เด่นที่สามสองตัวเน้นที่สามเจ็ดกับสามเก้าค่ะ ซอเชชัยค่ะสำหรับ ของซอเชชัยหลุดเนาะ งวดวันศุกร์หลุดไปค่ะ ตามไม่ตามต่อต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับที่ แนวทางหลุดเนาะค่ะ แนวทางหลุด ไปต่อค่ะ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ของชอเชชัยให้เด่นสี่ค่ะ รองที่หก สองตัวให้ที่สี่เจ็ดหกเจ็ดสี่เก้าหกเก้า เน้นที่สี่เจ็ดหกเจ็ดแล้วก็สี่เก้านะคะ เบิ้ลที่สี่สี่กับหกหก สามตัวให้ที่สี่หกเจ็ดสี่หกแปดแล้วก็สี่สี่หก เน้นที่สี่หกเจ็ดค่ะ เลขสามตัวของชอเชษชัยสองตัวเน้นที่สี่เจ็ดหกเจ็ดสี่เก้าเนาะ แคปหน้าจอ มาต่อที่ของเลขลับนางฟ้า ของเลขลับนางฟ้ากระลุดนะคะงวดวันศุกร์ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับ งวดที่แล้วข่าวแต่ตัวเด่น เข้าตัวเด่นเนาะ วันนี้หลุดไปตามไม่ค่ะ ตามไม่ไปต่อเลขลับนางฟ้าซ้ายวิ่งลูดเด่นบนล่างต่องวดค่ะ เด่นที่ศูนย์ค่ะ รองที่แปด สองตัวให้ที่แปดสี่ ศูนย์สี่ แปดหก ศูนย์หก เน้นที่ศูนย์สี่ ศูนย์หก เบิ้ลที่แปดแปดกับศูนย์ศูนย์ สามตัวให้ที่แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์หก แล้วก็แปดแปดศูนย์ เน้นที่แปดศูนย์สี่กับแปดศูนย์หกค่ะ สำหรับเลขสามตัวของเลขลับนางฟ้าเนาะ เอาแคปหน้าจอ ของลับนางฟ้าให้เด่นที่ศูนย์ สองตัวให้เน้นที่ศูนย์สี่ ศูนย์หก สามตัวเน้นที่แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์หก ของชอเชษชัย เด่นที่สี่ค่ะ สองตัวเน้นที่สี่เจ็ด สี่เก้า หกเจ็ด สามตัวเน้นที่สี่หกเจ็ดเนาะ ของชอเชษชัย แคปหน้าจอเนาะ เลขมีที่มาชอเชษชัย แล้วก็ซองสุวรรณ ซองสุวรรณเด่นที่สามค่ะ สองตัวเน้นที่สามเจ็ด สามเก้า สามตัวเน้นที่หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสามเก้าค่ะ ของซองสุวรรณ ของมาดามคำนวณเด่นที่สามค่ะ สองตัวเน้นที่สามเก้า สามศูนย์ สามตัวเน้นที่สี่สามเก้า สี่สามศูนย์ ของมาดามคำนวณ ของเลขมีที่มาเน้นที่สี่ สองตัวเน้นที่สี่แปด สี่ศูนย์ สามตัวเน้นที่สองสี่แปด สองสี่ศูนย์ค่ะ เอาแคปหน้าจอสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาของมาดามคำนวณเนาะ มักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีชัย โชคดีวันจันทร์เนาะ มักเซียนใดตามต่อค่ะเซียนนั้น แล้วก็เลขทุกตัวถ้าบ่เข้าบ่ปังก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ